การแข่งขันฟุตบอลชายซีเกมครั้งที่ 27 เนปิดอว์เกมวันที่ 14 ธันวาคมนี้ทัพนักเตะทีมชาติไทยจะลงสนามเป็นนัดที่ 3 ในสาย B พบกับเจ้าภาพพม่าที่สนามตูวันนาเมืองย่างกุ้ง ในเวลา 18:45 น.ตามเวลาท้องถิ่น ตรงกับประเทศไทยเวลา 19:15 น.นัดแรกทีมชาติไทยเอาชนะติมอร์เลสเต้มาได้ 3-1 นัดที่ 2 ชนะอินโดนีเซีย 4-1 รั้งอันดับที่ 1 ของสาย ส่วนพม่านัดแรกชนะกัมพูชา 3-0 นัด 2 ชนะติมอร์เลสเต้ 3-1 รั้งอันดับที่ 2 ของสาย เกมนี้หากทีมชาติไทยเก็บชัยชนะได้จะทำให้ลอยลำเข้าสู่รอบรองชนะเลิศทันที ซึ่งความพร้อมต้องเช็คอาการบาดเจ็บของธิติพันธ์พ่วงจันทร์หากลงไม่ได้ชุติพลทองแท้จะทำหน้าที่แทน ซึ่งซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุนซือใหญ่ของทีม มีแผนที่จะปรับทัพหลายตำแหน่งด้วยกัน คาดว่าแผงหลังจะส่งนฤบดินทร์วีรวัฒโนดมและพีรพัฒน์โนชยาลงเล่นแบ็คขวาซ้ายตามลำดับ ส่วนแดนกลางธนบุญเกษารัตน์จะกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้ง ขณะที่สราวุธมาสุขจะทำเกมริมเส้นทางฝั่งขวาแทนประกรณ์เปรมพัก โดยมีเกิกฤทธิ์ทวีการอยู่ฝั่งซ้ายและอดิศักดิ์ไกรสอนล่าตะข่ายเหมือนเดิม ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกล่าวว่าการเจอกับพม่าจำเป็นต้องมีแต้ม ซึ่งไม่ว่าจะปรับทัพมากน้อยแค่ไหน ก็มั่นใจว่าจะเก็บชัยชนะได้ แม้พม่าจะได้เปรียบที่พักมากกว่าถึง 4 วัน แต่นักเตะไทยกำลังมีความมั่นใจ จึงน่าจะเก็บ 3 คะแนนต่อหน้าแฟนบอลพม่าได้ สำหรับ 11 คนแรกที่คาดว่าจะลงสนามของทีมชาติไทยในระบบ 4-3-3 ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูกวินธรรมสัจจานันท์แบ็คขวานฤบดินทร์วีรวัฒโนดม แบ็คซ้ายพีรพัฒน์โนชัยยา คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟสกลวัฒน์สกลล่ากับประวินวัฒน์บุญยง แดนกลางประกอบไปด้วยธนบูลเกษารัตน์ปกเกล้าอนันต์และชุติพลทองแท้ ริมเส้นฝั่งขวาเป็นสราวุธมาสุข ฝั่งซ้ายเกิดฤทธิ์ทวีการและกองหน้าอดิศักดิ์ไกรสอน สำหรับสถิติที่ทั้งสองทีมเคยพบกันในกีฬาซีเกมรวมทั้งหมด 21 ครั้ง ไทยเอาชนะได้ 13 ครั้ง เสมอ 3 ครั้ง และพม่าชนะได้ 5 ครั้ง โดยไทยยิงได้ถึง 49 ประตู เสีย 26 ประตู โดยครั้งสุดท้ายที่พบกันคือซีเกมครั้งที่ 24 ที่จังหวัดนครราชสีมา ทีมชาติไทยชนะพม่า 2-0 ในรอบชิงชนะเลิศ ส่วนอีกคู่ในสายเดียวกันติมอร์เลสเต้พบอินโดนีเซียในเวลา 16 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น